ทำให้รู้สึกกว้าง แล้วมันเป็นห้องที่อยู่หน้าบ้าน ก็เลยได้พื้นที่ที่เยอะกว่าห้องที่อยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ หันมาด้านหัวเตียงครับนี่ นี่นะฮะ เปิดไฟนิดนึง นี่ คือสังเกตไหมครับว่างานดีไซน์ผมส่วนมากเองเนี่ย ยุคปัจจุบันเองผมพยายามเน้น feeling เน้นบรรยากาศ เพราะเราเชื่อว่าการที่เราเข้ามาอยู่ใน space หรือในบ้านหรือในห้องสักห้องหนึ่งเนี่ย มันจะน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ feeling หรือบรรยากาศภายในห้องด้วยนะฮะ ไฟเอ่ยอุณหภูมิเอ่ยความเงียบวัสดุต่างๆเนี่ยมันมันมันทั้งหมดเนี่ยมันต้องร้อยเรียงกัน ให้มันรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือบ้านของเรานะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะตัวดาวไลท์ทั้งทั้งหมดเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะนะครับ แล้วก็ผมก็เน้นว่าถ้าใครจะไปเปลี่ยนดาวไลท์นะครับ เน้นเลยนะว่าจะต้องเป็นเป็นโคมที่สามารถเปลี่ยนหลอดได้ง่าย ๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนทั้งโคมอันนี้ฝ้าคุณจะพังนะครับ ฝ้าจะพังอันนี้เตือนไว้ก่อนนะฮะอ่ะไปเราไปถึงห้องชั้นสามกันบ้างนะฮะห้องสุดท้ายนะครับ